สำหรับพลังประชารัฐเองก็ตั้งเป้าหมายค่ะว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้น จะต้องได้ 150 ที่นั่งให้ได้นะคะ ภายใต้การดูแลของคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ เรื่องนี้เนี่ย นักข่าวก็ไปถามพลเอกประวิตรหลายเรื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องของ 150 ที่นั่ง เรื่องคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์ที่ไม่รับตำแหน่งนะคะ ไปช่วยคุณอภิชัยเตชะอุบล เรื่องคุณพีรพันธ์สายลิลทวิภาคที่ออกจากพลังประชารัฐไปแล้วจะยังไงนะคะ แล้วก็เรื่องของอดีตทหารที่มาเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะคะ หลายเรื่องทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปฟังพลเอกประวิตรตอบคำถามนักข่าวเลยค่ะ
ไม่เสริมนะไม่เสริมนะ แค่นี้ก็แข็งโป๊กแล้ว
เห็นมีการตั้งคุณนฤมลเข้าไป
ไม่รับเขาไปไม่ได้เขาเป็นอะไรกรรมการบริหารพรรคเขาเข้าไปได้ไงเล่า ยกเลิกไปแล้วคำสั่งนั้น
แล้วคุณพีรพันธ์ตกลงลาออก
เขาออกไปแล้วเขาออกไปแล้ว
ได้บอกไหมคะว่าอุ้ยว่าจะ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอก ไม่เจอกันเลย
เป็นไปตามที่คาดหมายหรือว่ามีข่าวดีๆอะไรใครจะมาเข้าพรรคอะไรอีก
อ๋อมีอยู่เยอะแยะอยู่คนจะเข้าพรรคเลยเยอะแยะเลยนะฮะ
ในทางกลับกันก็มีการจะดูดสสจากพรรคออกไปด้วยไหมคะ
ไหลออก
ไม่มีมีใครอ่ะ มีใครอ่ะ
แบบมีสสบางคนก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามีพรรคใหม่ที่สนับสนุนนายกอีกพรรคหนึ่งออกมา
ไม่มีใครออกเลยครับ
ค่ะ
ไม่มีใครออกสักคนหนึ่งใครออกไงก็มีคุณพีรพันธ์คนเดียวซึ่งไม่ได้เป็นสสในพรรค
ในการที่คุณพีรพันธ์ออกไปนี่มันเป็นสัญญาณอะไรคะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้
นายกจะแยกไปไหม
ผมไม่รู้ต้องไปถามเขา นะครับ
ที่เข้ามาเสริมเป็นกรรมการ
เขาเป็นพลประชาชนนะเขาเสียแล้วนะ เขา งั้นผมก็เป็นทหารตลอดชาติเลยดิ
ก็มีการมองเรื่องความรู้ความสามารถที่พรรค
เอาเขามาทำธุระเรื่องธุรการ
จะมาเติมความแข็งแกร่งในพื้นที่ภาค
เรื่อง ทางด้านอีสานเขาเนี่ยแล้ว โยเข้ามาช่วยในเรื่องของธุรการทางด้านพรรคเขาช่วยอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ทำให้ถูกซะ แล้วมีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
ลงพื้นที่ เมื่อวานนี้แล้วก็ต่อเนื่องมาตลอดนะคะคือเสียงตอบรับจากประชาชนเป็น
ก็ดีตลอดอ่ะผมตั้งแต่นานมาแล้วก็ผมไปที่ไหนก็ดีทั้งนั้นอ่ะไม่เห็นมีใครมาด่าผมเลย มีแต่คุณนี่แหละ
พรรครัฐบาลพลังประชารัฐเองเนี่ยยังได้รับความไว้วางใจ
เอาก็คุณว่าไงคุณว่าไงอ่ะ พอถามอะไรผมอ่ะผมก็ต้องเอาตัวผมว่าเป็นหลักเลยแล้วคุณอ่ะคุณว่าไงอ่ะ คุณว่าไง
ติดตามผลงานอยู่
อ้าวก็อธิบายผลงานให้ฟังแล้วไม่ฟังเหรอ
ค่ะ
อ้าวฟังแล้วไม่
นะครับ แหม ลุงป้อมเมื่อวานอารมณ์ดีนะ
ค่ะ
ไม่ได้มันไอ้นี่คุณ
จะให้เขาเป็นทหารไปตลอดทั้งชีวิตหรือไง
อันนี้ท่านพูดถึงสองนายพล
ค่ะที่มาเป็นกรรมการบริหาร
ที่เข้ามาช่วยแล้วก็มาเป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะท่านก็บอกว่า
ค่ะ
คืออย่าไปมองว่าเป็นทหารคือเป็นทหารนะเกษียณแล้วก็คือประชาชนเพราะฉะนั้นก็เข้ามาเนี่ยนะประชาชนให้เป็นทหารไปจนตายหรือไงนะต้องมีเกษียณนะทหารก็60 เกษียณเหมือนกัน
<laughs> คือหัวใจท่านเป็นทหารจนตายล่ะเพียงแต่ว่าโดยบทบาทแล้วเนี่ยทำไมจะพอทหารเกษียณแล้วเนี่ยจะไม่ให้ทำอะไรเลยเหรอ
ครับ คือคนที่หยิบประเด็นมาโจมตีพลังประชารัฐก็จะเชื่อมโยงว่านี่คือพรรคทหาร หัวหน้าพรรคก็เป็นทหารเอาทหารมาอีกนายพลมาอีก2 คนท่านก็ต้องแก้ว่าทหารก็เป็นประชาชนเกษียณอายุราชการแล้วก็เป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่ง
พูดอย่างกับมีทหารทั้งกองร้อยมาอยู่กับพรรคนี้นะก็แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองแล้วท่านเกษียณแล้วด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์
<laughs> ฮะ
เป็นยุทธศาสตร์สำคัญอย่างหนึ่งของพลังประชารัฐด้วยนะคะเพราะว่าทั้งสองท่านนี้เนี่ยถือว่าเป็นมือเป็นไม้เป็นคนใกล้ชิดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เขาก็มีการวิเคราะห์กันว่าก็เป็นการสะท้อนให้
ครับ
คนในพลังประชารัฐได้เห็นว่างานนี้เนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยท่านก็เต็มที่
เอาจริงนะ
เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็รวมถึงหนึ่งในนายทหารที่เข้ามาทำงานในกรรมการบริหารพรรคชุดนี้เนี่ยท่านมีบทบาทสำคัญแล้วก็เป็นผู้ที่เขาเรียกอะไรคะ ทางพื้นที่อีสานน่ะพื้นที่อีสานซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของเป็น จุดสำคัญที่พรรคการเมืองทุกๆพรรคเนี่ยต้องการที่จะเจาะพื้นที่อีสานไปให้ได้
คือใครยึดอีสานได้ยึดประเทศไทยได้เพราะว่าประเด็นคือมีจำนวนสสมากที่สุด
มากที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในพื้นที่อีสานแล้วก็พื้นที่ภาคใต้ด้วยก็เอามาจัดทัพเพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งนะคะ
นะ ครับ